โย มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่ กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมา พาไปดูของแจกฟรีประจำเดือนนี้หน่อยละกันนะครับ ของแจกฟรีประจำเดือน โอเค ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับผม ว่ามันจะสุดหรือเปล่าเดือนนี้จะได้สัก กี่แสนล้านนะครับผมสำหรับสายฟรีก็เดี๋ยวมาดูกันละกันนะครับผมบอกเลยว่า ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งกิจกรรมมันยังไม่มาไง โอเค กิจกรรมประจำเดือน Lucky Wheel แล้วครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกิจกรรมของ เล่นแล้วก็ออนเวลาก่อนละกันนะครับ วันนี้ว่ามันได้ของอะไรยังไงบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม กิจกรรม Lucky Wheel ไม่มานะ แล้วก็ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งโอเค แต่เดี๋ยวไปดูของกิจกรรมก่อนละกันว่าเป็นไงครับผม มา เริ่มกันเลยครับผม เข้ามาตรงนี้เลยครับผม เหมือนเดิม Challenge ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น อ่า ล็อกอินนะครับผม ครบ ยี่สิบสี่ วันนะครับ ดูดิ รูปภาพไม่ขึ้นด้วย โอเค เกมมันยังแบบ เมื่อวานอะเออ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค นี่ครับผม ก็ตามนี้เลย ยี่สิบสี่ วันไม่ได้มีของดีนะครับ ก็ เจ็ด วันเนี่ย ดูดิ การ์ด หนึ่งถึงห้า เก้าสิบเก้า แบบกากๆเลยอะ โอ้โห เกมมึงปีนักเตะโหดๆมาขนาดนี้แล้วยังเอาการ์ดพวกนี้มาแจกครับผม โอเค มีแต่ของกากๆครับผม ล็อกอิน ยี่สิบสี่ วันเนี่ยบอกเลยว่า กากแบบกากมากครับผม โอเค อันนี้เล่น สิบ นัดนะครับ ทุกวัน อันนี้เป็นรายวันนะครับผม ได้เป็นกล่องมานะครับ เป็นกล่องอ่าลอตเตอรี่นะครับผม แล้วก็ได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านด้วยนะครับผมเนี่ย โอ้โห สิบวันทุกวันนะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ สิบวันก็พันห้าครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบวันนี้แค่เล่นแบบธรรมดานะครับ ไม่ต้องมี เอส วี พี ด้วยซ้ำครับผม อันนี้เป็นโวต้าครับผม คนไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วโวต้านะครับผม บางคนก็เล่นนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นอยู่แล้ว ของก็ ค่อนข้างกากครับผมของโวต้า โอเค อันนี้ก็เป็นออนไลน์ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที อันนี้เป็นประจำวันนะครับ รายวัน เดี๋ยวดูรายวันไปก่อนแล้วกันครับผม ก็ตรงนี้ ประมาณ หกสิบ ล้านนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โห สองร้อย ล้านละวันหนึ่งครับผม อันนี้ ไม่รวมลอตเตอรี่นะครับ โอเค โอเคครับผมมา ทีนี้ก็ถึงละ อันนี้เป็น หนึ่งร้อย นัดนะครับ ไม่มี เอส วี พี ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ สิบ นัด เป็นการร้อยสี่แบบธรรมดาครับผม สามสิบ นัด สามร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผม ห้าสิบ นัด การ์ด สามถึงเจ็ด เก้าสิบสาม บวก นะครับผม แบบ สามถึงเจ็ด นะครับผม แล้วก็ เจ็ดสิบ นัด เงิน สี่ร้อย ล้านนะครับ ก็คือ ห่างกัน สี่สิบ นัด ไอสัตว์เพิ่มมาแค่ ห้าสิบ ล้าน <laughs> เพิ่มมานัดละล้านครับผม โอ้โห ถ้าเพิ่มทวีคูณยังแบบยังน่าเกลียดเลยนะ โอเค แต่ไม่เป็นไรครับผม ของแจกฟรี มา เล่นให้เสียเวลาชีวิตไปครับผม ได้ของกากๆแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายครับผม หนึ่งร้อย นัด ก็เป็นการ์ด เก้าสิบสาม สามถึงเจ็ด เหมือนกัน แต่ว่าปีจะน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็มันจะมีแบบ มันปีน้อยกว่าตัดตัด แอล เอส แล้วก็ วี ที อาร์ ออกไปนะครับ ที่เหลือก็เหมือนเดิม ครับผมเหมือนกันหมดเลย โอเคครับผมมาไปดู สองพัน นาทีของไม่ต้องมี เอส วี ไอ พี บ้างครับผม หกร้อย นาทีครับผมก็ไปก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผมแล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย นาทีการเก้าสิบหก หกถึงสามนะครับเหมือนเดิมเลย มันเหมือนกับเดือนที่แล้วอะเดือนสองเดือนที่แล้วเลยครับผมของคือ คล้ายๆกันเลยครับผมของไม่ค่อยโหดครับผม ของแบบรายวันยังโหดกว่าของพวกนี้ครับผมแต่ว่า มันเป็นของติดปลายนวมนะก็คือเอาเก็บไว้ได้ครับผมไว้เปิดเล่นๆขำๆครับผม หนึ่งพันห้าร้อย นาทีก็สามร้อยล้านครับผมแล้วก็ สองพัน นาที การ์ดสามถึงเจ็ดเหมือนเดิมเก้าสิบสามบวกครับผม ก็ อย่างที่บอกนั่นแหละเอาติดปลายนวมไม่ได้ครับผม ของมันก็ไม่ได้โหดอะไรมาก ไม่ได้โหดอะไรมากไม่ใช่แหละไม่โหดเลยครับผมของกากเลยด้วยซ้ำ โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาดู เอส วี ไอ พี กันบ้างนะครับผม เอส วี ไอ พี อันนี้เป็น รายวันนะครับผมวันละหนึ่งร้อยห้าสิบล้านนะครับเอ้ย นี่เล่นวันหนึ่งนี่สรุปได้แบบเกือบพันล้านเหมือนกันนะเนี่ย เล่นแบบวันเดียวนะครับถ้ารวมลอตเตอรี่ด้วยผมว่าเกือบพันล้านเหมือนกันนะ โหแจกเยอะเหมือนกันครับผมเงินใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ เอส วี ไอ พี เล่นครบห้านัดดูดิ นี่ครับผมอันนี้เป็นรายวันนะสองร้อยห้าสิบล้านเดี๋ยวลองมารวมๆดูแล้วกันนะว่าได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นของลอตเตอรี่ครับผมการ์ดเก้าสิบเก้า หนึ่งถึงสาม กล่องแล้วก็เงินโอเคเดี๋ยวมาลองรวมรายวันดูนะครับอันนี้สองร้อยห้าสิบนะ บวกหนึ่งร้อยห้าสิบ สี่ร้อยครับผมสี่ร้อยแล้วก็ อันนี้หกสิบเป็นสี่ร้อยหกสิบครับผม สี่ร้อยหกสิบบวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมเป็นหกร้อยนะครับผมแล้วก็อีกลอตเตอรี่อีกถ้าเปิดแบบในวันเดียวรวมกันเลยนะ ผมว่าประมาณพัน เอ็ม กับพัน เอ็ม อะแต่ถ้าชัวร์ๆนะครับผมก็หกร้อยล้านชัวร์ๆเลย ใช้ได้นะครับเยอะเหมือนกัน โอเคเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห กว่าจะหาได้ครับผมเงินพันล้านเดี๋ยวนี้มันแจกแบบชิวๆละแต่ว่าการไม่ได้แจกสุดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูของ เอส วี ไอ พี กันเลยครับผมของแท้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้โหดเหมือนเดิมว่าเหมือนเดือนที่แล้วเลย มา เนี่ยผมที่ไม่เหมือนเดือนที่แล้วก็คืออันนี้มันเพิ่มมานิดนึงครับผมเดือนที่แล้วมันเป็น หนึ่งพัน ล้านใช่ป่ะอันนี้เป็น เพิ่มมาแบบให้อีกหนึ่งร้อยล้านครับผม เพิ่มให้ตัวเลขมันดูเท่ขึ้นมานิดนึงครับผมแต่ก็ สิริมงคลได้อยู่โอเค สิบนัดนะครับอันนี้ผมก็ได้เล่นไปมายี่สิบเก้านัดละสิบนัดนะครับเป็นหนึ่งถึงสาม เก้าสิบเก้าธรรมดาครับผมยี่สิบห้านัดสี่ร้อยล้านนะครับห้าสิบนัดเป็นเก้าสิบเก้า สองถึงสี่นะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยนัดอันนี้เป็นของ เอส วี ไอ พี นะครับ หนึ่งร้อยนัดครับผมเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน เอ่อตัวเลขมันดูสวยขึ้นนะครับแต่ว่าเพิ่มมาแค่ร้อยล้านเองโอเคแต่มันก็ดูดีขึ้นมาเล็กน้อยครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบนัดครับผมห้าถึงแปด การ์ดเก้าสิบหก ห้าถึงแปดนะครับผมมีปี มากมายนะครับแต่ว่า มันออกบวกแปดยากอ่ะเดือนที่แล้วก็เปิดไปแล้วนะครับเดือนที่แล้วนี่ยับสุดละ บวกแปดไม่ออกเลยได้ซ้ำมั้งโอ้โหเปิดได้แต่ของแบบอัปมงคล โอเคมาแต่ว่าเดือนนี้ผมว่าน่าจะมาดีครับผม มาดีไม่มาร้ายแน่นอนโอเคเดี๋ยวมาดู สามพัน นาทีกันบ้างครับผม เหมือนเดือนที่แล้วเป๊ะๆ สามพัน นาทีนะครับโอเค คือมึงไม่อัปเดตหรือว่าทีมงานหลับหรือว่าอะไรไม่คิดไม่ออกแล้วอ่ะ ว่าแบบเพิ่มลดปีอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับ หรือว่าอะไรเงี้ย แต่แบบเอาของเหมือนของเดือนที่แล้วมันแจกอ่ะ พูดง่ายๆครับผม ถามว่ามันดีไหมก็ดีแหละนะครับผม แต่ว่ามึงเปลี่ยนสักหน่อยไม่ได้ นี่ไงมันบอกกูเปลี่ยนแล้วจากพันล้านเพิ่มให้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยล้านแล้วนี่ไงไม่เปลี่ยนตรงไหนวะ โอเค เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแล้วครับผม นี่นะ อันนี้ สามพัน นาทีครับผมของ เอส วี พี ก็ แปดร้อย นาทีครับผม เป็นการ์ด หนึ่งร้อยหนึ่ง สองสี่ครับผม พันห้าร้อย หนึ่งร้อย ถึง สองพัน ล้านครับผม แล้วก็ สองพัน เป็น สองพัน นาทีครับผม หนึ่งพัน ล้าน สองพันห้าร้อย นาทีนี่การ์ดโคตรควายครับผม เล่นให้นานทำไมแจกแบบนี้ <laughs> คือถ้าไม่แจกอะไรมึงเอาเว้นว่างไว้ก็ได้นะเว้ย การนี้คือแบบ บวกสี่มันยังไม่ซูมเลยอ่ะ พูดตรงๆครับผม การโคตรกาก โอเค ตัวดีๆมันมีแหละ แต่ว่ามันออกยากครับผม แล้วก็สุดท้าย สามพัน นาทีครับผม อันนี้ เก้าห้าป่ะ อันนี้เก้า เออ เก้าหก สองใบเลยครับผม แสดงว่า การ์ดเหมือนกันด้วยนะ ตัวนี้ต่างกันตรงไหนวะ ไม่ต่างเลยครับผม ดูปีก่อน วี ที อาร์ เอ็ม ซี up วี ที อาร์ เอ็ม ซี up cap เอ้ย การ์ดเหมือนกันเลยอะดิ ดูดิ อันนี้ เก้าสิบหก อันนี้ก็ เก้าสิบหก นะครับ แสดงว่าการ์ดสองใบนี้เหมือนกันเป๊ะๆเลย ห้าถึง อันนี้ก็ ห้าถึงแปด นะครับ ก็คือสองใบเหมือนกันเป๊ะ สามพัน นาทีครับผม กดรวดเดียวสองใบเลยก็ได้นะครับ โอเค จบไปครับผมของตรง challenge ตรงนี้นะครับ โอเค รายวัน เดี๋ยวไปดูในร้านค้าต่อนะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่า อันนี้คือรอมาสองวันแล้วนะครับผม อ่า กิจกรรม Lucky Wheel มันยังไม่มานะครับ แต่ว่าเหรียญมันมาละ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยผมเหรียญเก็บมาสี่เหรียญละ แต่ว่าของยังไม่มา ของกิจกรรมไม่มาครับผม เพราะว่าเมื่อวานมันมีบั๊กนะครับ มีการเกิดบั๊กขึ้น เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อวานราคานะครับ มันเป็นราคาบั๊ก แต่ว่า ถ้าอยากดูรูปไปดูในกลุ่มมีคนซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะโดนแบนไปแทบจะหมดละ โอเค ไอของ สี่หมื่น เนี่ยนะครับผม สี่หมื่น เนี่ย มันลดเหลือ สี่สิบ ไม่ใช่ลดนะครับ เป็นบั๊ก บั๊กเกิดขึ้นนะครับผม ก็คือเหลือ สี่สิบ เอฟ ซี นะครับผม ถ้าใครทันเมื่อวานอ่ะ และของพวกนี้ทุกอย่างในร้านค้านี่คือแบบ มันลด ไม่ใช่มันลดนะครับ มันเป็นราคาบั๊กอ่ะ สี่หมื่น เหลือ สี่สิบ สามหมื่นเก้า เหลือ สามสิบเก้า อะไรเงี้ย ลดแบบโอ้โหทุกอย่าง แปดหมื่น เหลือ แปดสิบ เงี้ย โอ้โห มันลดหมดครับผม ก็เลยทำให้ตลาดพังอยู่เมื่อวานนะครับผม แต่ว่าวันนี้ก็โดนแบนไปเยอะแล้วนะครับผม โอเค บางคนก็ ซื้อแบบว่าไม่แบบว่าซื้อแบบบ้าคลั่งไปเลยนะครับ เมื่อวาน เพราะว่าราคามันบั๊กไง แต่ถ้าถามผมนะครับ ถ้าถามผมว่า ถ้าถามตามความจริงนะครับ ความผิดใครนะครับ ผมว่าเป็นความผิดของเกม เป็นของ จี เอ็ม นั่นแหละ ที่จริงอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ ผมพูดได้ เพราะว่าผมกลัวโดนแบนไอ้สัตว์ โอเค เพราะว่าผมก็รู้ๆอยู่บ้างนะครับผมถ้าทำบั๊กแบบนี้มันก็เคยเกิดบั๊กขึ้นนะครับ แล้วก็โดนแบนไปผมก็เลยไม่ซื้อเมื่อวานผมก็ทัน โอเค แต่ผมว่าที่จริงมันเป็นความผิดของเกมนะครับ ถ้าแบนมัน ถ้าพูดกันตามความจริงอะนะ ไอ้เหี้ยตามแบบหลักการแบบ วิชาการเลยนะครับ ความผิดของเกมครับผมไม่มีสิทธิ์มาแบนด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า มันเป็นความผิดของเกมเลยอะที่เกมมันเกมมันบั๊กครับผมเกมมัน error ใช่ปะ แล้วคนที่ซื้อไปตอนนั้นก็คือคนคนที่ได้ผลประโยชน์ไปอะเข้าใจปะ ถ้าแบบคนที่ได้ผลประโยชน์ไปแล้วนะครับ เราก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยไปได้นะครับ เพราะว่ามัน นะครับ ก็ มันเป็นความผิดของเกมอะไอสัตว์เกมมึงต้องไปจัดการเองอะเข้าใจไหมไม่ใช่มาไล่แบนคนที่ซื้อไปนะครับ อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงนะ โอเค ถ้าแบบถ้าเป็นเกมอื่นๆหรือว่าตามหลักอื่นอะเกมอื่นๆผมไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าตามหลักแบบของจริงแบบเอามาพูดกันจริงๆเลยนะครับ ผมว่า ไม่สมควรแบนนะครับ โอเคนะครับ ทุกอย่างในร้านค้ารวมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างราคา อันนี้หมื่นหนึ่งเหลือสิบบาทหรือว่าอะไรเงี้ย เหลือสิบไม่ใช่สิบบาทนะครับ เหลือสิบแบบสิบ เอฟ ซี อะ เอาง่ายๆคือแม่งลดแบบโอ้โห มันบั๊กแบบ บ้าคลั่งเลยอะถ้าใครมี เอฟ ซี เหลืออยู่เมื่อวานนะครับ ถ้ามี ไอ ดี ไก่อะ โอ้โห น่าจะมันครับผมเปิดแบบเปิดเล่นๆได้นะ โอเค ครับผม Lucky Wheel ยังไม่มาครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้แล้วกัน เป็นแพ็ค Star Point แล้วกันนะครับ อันนี้แปดหมื่นก็ ของตามนี้ครับผม ร้อยหนึ่งสามถึงห้าครับผม มีลุ้นปีใหม่อันนี้พอใช้ได้ครับผม แล้วก็ร้อยสองสองถึงห้า ร้อยหนึ่งสามถึงห้าครับผม โอเค ของตามนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่แปดหมื่นนะครับ โอเค สี่หมื่นก็ตามนี้เหมือนกันครับผม หนึ่งร้อยสามถึงห้าแล้วก็ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสี่แล้วก็มีลุ้นเงินหนึ่งร้อยนะครับผมถึงสองพัน อันนี้เป็นสองหมื่นห้าครับผมของเริ่มกากลงมาเรื่อยๆละ โอเคเอ่อเดือนที่แล้วของแบบสี่หมื่นกับสองหมื่นห้านี่โคตรโหดเลยนะครับ โอเค แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องนับยากครับผมหมื่นห้านี่แทบไม่ต้องนับเลยครับผม ของอย่างกากครับผม โอเค Lucky Wheel ผมว่านะก็น่าจะมาประมาณเดิมๆนะจะมีการ์ด ไอ้บวกแปดลุ้นปีเชลซีมาแจกอีกนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูเหรียญแจกมาแล้วนะครับ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่มา ปกตินี่ พอข้ามเดือนนะครับ ข้ามเดือนแบบอืมแบบครบอ่าอะไรอ่ะเขาเรียก พอครบแบบเที่ยงคืนนะข้ามไปนะครับ กิจกรรมมันก็จะมาแล้วนะครับ แต่ว่านี่ยังไม่มา เพราะว่าเมื่อวานมันเกิดบั๊กกันเกิดขึ้นไง น่าจะทีมงานน่าจะไปไล่แบนคนอยู่ครับผม แล้วก็อะไรหลายๆอย่างครับผมทำให้กิจกรรมไม่มา แต่ถ้ามันไม่มีกิจกรรมนะครับ มันก็ไม่แจกเหรียญอยู่แล้ว แต่อันนี้มันเหรียญมันมาแล้วนะครับ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่มา โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ คิดเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ ของกิจกรรมเดือนนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องคิดเยอะครับผม มันก็เหมือนกับเดือนที่แล้วเลย โอเค เหมือนกันแทบจะก๊อปกันมาครับผม มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าใช้ได้นะครับสำหรับผมก็ พอได้ปงได้เปิดครับผม ถ้าเปิดหมดนี้นะครับทำแบบหมดทุกอย่างของสายฟรีนะ ผมว่าก็ หลักหมื่นล้านนะ น่าจะได้ครับผม หลักเป็นหมื่นอะนะครับผม โอเค ประมาณหมื่นสองหมื่นล้านก็ว่ากันไปครับผม ถ้าดวงไม่ดีก็หมื่นล้าน ผมว่าน่าจะพอมีฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ แล้วก็กิจกรรมกลางเดือนมันก็ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมันน่าจะมีกิจกรรมแบบสายฟรีมาอีกแน่นอนนะครับ กิจกรรมแบบ เหมือน ของทุกเดือนเดือนนะมันจะมีอย่างเช่นกิจกรรมที่แล้วเดือนที่แล้วก็ไอ้ monthly mission นะครับผมแล้วก็อะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมมันน่าจะมีมาอีกนะครับ แต่ว่าไม่รู้เป็นกิจกรรมแนวไหนรอบนี้ แต่ว่าของสายฟรีมันก็มีมาแบบนี้ประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ โอเค แต่ว่าวันนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยครับผม Lucky Wheel กิจกรรมอะไรต่างๆของสายฟรีนะครับ ยังมาไม่ครบนะครับ แต่ว่าดูแค่นี้ก็หลักหมื่นล้านพอใช้ได้แล้วครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวมันจะยาวกันไปมากกว่านี้ โอเค เจอกันไปละ